สวัสดีนะคะคุณผู้ชม สี่ร้อยแปดสิบสาม นี้กลับมาพบมิ้นจังกะละมังหม้อเช่นเคย ใครยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจมิ้นจังกะละมังหม้อกันด้วยนะคะ และที่สำคัญใครยังไม่ได้แอดไลน์แอดมาด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าด้วยความปรารถนาดีจากมิ้นจังกะละมังหม้อนะคะ เอาละค่ะไปฟังกันเลย การต่อสู้กับเจ้าหอลัทธิมารจันทราชาตินะคะ ปราสาทเก่าแก่ หลังจากที่ม่านหมอกแห่งความตายสั่นไหวไปชั่วขณะ สุดท้ายแล้วมันก็กลับมามั่นคงเช่นเดิม เจ้าหอโครงกระดูกถอนหายใจโล่งอก ยังไม่เข้าร่วมการต่อสู้โดยตรง ทำเพียงวาดธงไปมา ควบคุมม่านหมอกสีหม่นให้ซ่อมแซมส่วนที่พังลง โดยเฉพาะส่วนที่ถูกเนตรสวรรค์ทำลายไป พร้อมแกนกลาง แต่ทว่าในยามนี้ หัวหน้าสาขาปาเทีย และยอดฝีมือฝ่ายมารลัทธิจันทราชาตินั้น คนอื่นๆ ได้ถูกจู่โจมจนต้องล่าถอยครั้งแล้วครั้งเล่า โดยเฉพาะการโจมตีของยอดฝีมือดาบอย่างผู้อาวุโสไปและชางอยู่เย่ที่กวาดล้างไปทั่วอย่างง่ายดาย บนร่างกึ่งเป็นกึ่งตายของหัวหน้าสาขาปาเทียที่เต็มไปด้วยชั้นไขมันเต็มไปด้วยรอยบาดแผลลึกถึงกระดูก สภาพดูเลวร้ายยิ่งนัก เร่งมือเข้าจัดการหัวหน้าสาขาลัทธิมารจันทราชาติให้ได้ หรือมิเช่นนั้นหากค่ายกลฟื้นฟูเสร็จสิ้นเราจะมีปัญหา ผู้เฒ่าสู้ควบคุมยอดฝีมือฝ่ายพันธมิตรสังหารมังกรหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันโจมตี อาการบาดเจ็บบนร่างของหัวหน้าสาขาป่าเถี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในบรรดาคนทั้งหมดแล้ว เขาคงเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุด ร่างของหัวหน้าสาขาป่าเถี่ยพลันล่าถอย ไม่มีความคิดที่จะป้องกัน นำคนที่เหลือบางส่วนกลับไปยังปราสาทเก่าแก่ ข้า หัวหน้าสาขาป่าเถี่ยเหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้ว ขวัญกำลังใจของฝ่ายพันธมิตรสังหารมังกรพุ่งทะยานสูง ได้ครอบครองความได้เปรียบในที่สุด ไม่มีทางหนี มีเพียงแค่โจมตีเท่านั้น ผู้เฒ่าสู้ลังเลเล็กน้อยก่อนจะตัดสินใจ ผู้คนเบื้องหลังอาจจะถูกโจมตีโดยเจ้าหอโครงกระดูกได้ตลอดเวลา นอกจากนั้นเนตรสวรรค์ก็ไม่อยู่แล้วในยามนี้ ยอดฝีมือระดับสูงจำนวนมากของฝ่ายพันธมิตรสังหารมังกร พุ่งทะยานตรงไปยังปราสาทเก่าแก่ที่คาดไม่ถึงก็คือ เจ้าหอโครงกระดูกหลบซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของปราสาท เพื่อฟื้นฟูค่ายกล ทั้งยังไม่ใส่ใจคนเหล่านี้เช่นเดิม เสียงของสงครามได้เริ่มขึ้นในปราสาทเก่าแก่ ภายในปราสาทเก่าแก่เต็มไปด้วยกระดูกคนตาย ปานหยินหนาแน่น หลายครั้งมักจะปรากฏโครงกระดูกศพและภูตผีวิญญาณขึ้น ภูตผีเหล่านี้เป็นต้นกำเนิดพลังในการรักษาสภาพค่ายกลคืนหมื่นวิญญาณเอาไว้ ทุกคนจัดการให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้อาวุโสไปเอ่ยขึ้น การเข่นฆ่ากระจายไปทั่วทั้งปราสาทเก่าแก่ ผู้คนมุ่งหน้าตรงไปยังตำแหน่งของแกนกลางค่ายกล ก่อนหน้านี้ที่เจ้าเฟิงใช้วิชาดวงตาโจมตี พวกเราก็มั่นใจในตำแหน่งของแกนกลางของค่ายกลแล้ว ผู้เฒ่าสู้เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ผู้คนเพียงเพิ่งไปถึงยังจุดหมายปลายทางก็เห็นหัวหน้าสาขาปาเทีย และเปลวเพลิงวิญญาณสามสายป้องกันอยู่รอบแกนกลางค่ายกล ฆ่าภูตผีพวกนี้ก่อนแล้วค่อยไปจัดการเจ้าหอลัทธิมารจันทราชาติอีกที ผู้อาวุโสไปที่มั่นใจในฝีมือของตนเองไร้ซึ่งความหวาดกลัว ส่วนชางอยู่เย่แม้ว่านางจะมีพลังฝึกตนเพียงขั้นครึ่งก้าวสู่ขั้นนายเหนือแท้ แต่ทว่าวิชาดาบนั้นมีพลังที่แข็งแกร่ง พลังต่อสู้ของนางสามารถเทียบเคียงกับผู้ฝึกตนขั้นนายเหนือแท้ระดับต่ำทั่วไปได้แล้ว แต่ทว่าฝ่ายหัวหน้าสาขาปาเทียและเปลวเพลิงวิญญาณทั้งสามสายก็ไม่อยู่เฉย เพียงก่อนหน้าไม่อาจรับมือกับเนตรสวรรค์ได้เท่านั้น เปลวเพลิงวิญญาณทั้งสามสายกลับกลายเป็นปานเพลิงที่ส่องประกายสีเขียวสว่าง ระเบิดกระจายออกทุกทิศทาง การโจมตีด้วยพลังจิตนั้นได้ทำให้พันธมิตรสังหารมังกรตกอยู่ในความวุ่นวายเล็กๆ เป็นเรื่องดีที่ผู้อาวุโสไปและชางอยู่เย่ฝึกฝนศาสตร์แห่งดาบ พลังที่ดุดันรวดเร็วของวิชาดาบได้ทะลวงผ่านเข้าไปในระดับวิญญาณ เปลวเพลิงวิญญาณถูกตัดทำลายโดยชางอยู่เย่อย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงอีกสองสายแยกกระจายออก หัวใจของผู้เฒ่าสู้เต็มไปด้วยความชื่นชม ผงกศีรษะซ้ำๆ พวกผู้อาวุโสไปทั้งสองจากสำนักหมื่นดาบได้เข้าร่วมการโจมตีปราสาทเก่าแก่นี้นับว่าส่งผลต่อภาพรวมอย่างมาก หมดเวลาเล่นแล้ว น้ำเสียงแหบต่ำดังก้องขึ้นไปทั่วทั้งปราสาทพร้อมด้วยรอยยิ้มที่แปลกประหลาด เจ้าหอโครงกระดูกคว้าธงสีดำเอาไว้ ร่างทะยานวูบ ในยามนี้เขาได้ซ่อมแซมค่ายกลกลืนหมื่นวิญญาณเสร็จสิ้นแล้ว จิตใจของคนจากพันธมิตรสังหารมังกรหนาวเยือก ในที่สุดยักษ์ใหญ่ในระดับของเจ้าหอแห่งลัทธิมารจันทราชาติก็จะลงมือแล้ว เจ้าพวกเศษเดนจันทราชาติตายซะเถอะ ชายเสื้อของผู้อาวุโสไปโบกสะบัด ตัดผ่านเปลวเพลิงวิญญาณมุ่งตรงเข้าไป ต้อนรับเจ้าหอโครงกระดูก หมื่นดาบทลายฟ้า การโจมตีของผู้อาวุโสไปสร้างประกายคมดาบที่ดุดันและเกรี้ยวกราดออกมา ทำให้อากาศบิดเบี้ยวอย่างไม่หยุดยั้ง ราวกับว่าจะสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในยามนี้พลังของดาบของผู้อาวุโสไปได้รุนแรงจนถึงระดับที่เกินจะคาดเดา เหนือกว่าระดับของขั้นนายเหนือแท้ไปเล็กน้อย ด้วยพลังโจมตีของมันแทบจะเทียบเคียงได้กับขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดได้ สมแล้วที่เป็นทายาทของหนานเจียงเฟิง เจ้าหอโครงกระดูกโบกธงสีดำในมือเล็กๆ ควบคุมกลุ่มเปลวเพลิงวิญญาณสายสุดท้าย ปะทะธงดำวาดออก เปลวเพลิงวิญญาณบิดเบี้ยว มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ฟุต ใจกลางรายล้อมไปด้วยเปลวเพลิงสีดำสนิท ทวารเพลิงที่ใจกลางถูกโอบล้อมไปด้วยเปลวเพลิงสีเทาดำ หมุนเวียนแพร่กระจายไปกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ จั้ง การโจมตีของผู้อาวุโสไปและทวารเพลิงเข้าปะทะกันสร้างเสียงระเบิดดังราวกับฟ้าผ่า สั่นสะท้านไปถึงดวงวิญญาณ หลังจากผ่านไปหนึ่งลมหายใจ ทวารเพลิงที่เต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีเทาดำสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ตอบสนองเชื่อมโยงกับค่ายกลเกินหมื่นวิญญาณที่ครอบคลุมปราสาทเก่าแก่ พลังเพิ่มขึ้นอีกครั้ง มันพลันขยายตัวออก การโจมตีของผู้อาวุโสไปถูกทำลายโดยทวารเพลิง ร่างบอบบางกระเด็นออกไป ใบหน้าขาวซีด ไม่ดีแล้ว ยอดฝีมือของพันธมิตรสังหารมังกรอุทานออกมา โจมตี ทวารเพลิงขยายอีกราวๆเจ็ดถึงแปดสิบจั้ง เปลวเพลิงสีเทาดำเต็มไปด้วยควันฝุ่น หลอมรวมเข้ากับค่ายกลจนมีรูปลักษณ์ราวกับร่มขนาดยักษ์ แต่ทว่าคนของพันธมิตรสังหารมังกรที่อยู่ใจกลางของทวารเพลิง รูปล่มรู้สึกราวกับถูกบีบอัด ม่านราตรีวิญญาณนี่คือแผนสอง คนที่พยายามจะเข้ามาในปราสาทจะถูกจับในครั้งเดียว เจ้าหอโครงกระดูกหัวเราะด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด วาดธงดำควบคุมทวารเพลิง ที่มีลักษณะคล้ายกับร่มไปกดทับยังร่างของผู้คนที่อยู่บนพื้น หมื่นดาบคืนสู่สามัญ ทลายนภา ทำลาย ผู้คนที่อยู่ใต้ม่านราตรีวิญญาณเริ่มโจมตีตอบโต้ได้อย่างรุนแรง เพราะว่าการโจมตีจำนวนมากนั้นเพียงเข้าไปใกล้ก็ถูกพลังของทวารเพลิงดูดกลืนเข้าไปอย่างลึกลับ อย่าได้เปลืองแรงเลย ม่านราตรีวิญญาณนี้ของข้าสามารถส่งเสริมกันกับค่ายกลเกินหมื่นวิญญาณได้ พลังของมันนั้นไร้ที่สิ้นสุด เจ้าหอโครงกระดูกวาดธงสีดำใบหน้าเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน อ้า คนบางคนได้ถูกพลังของม่านราตรีวิญญาณกลืนกินเข้าไป เหลือเพียงผู้อาวุโสไป ชางอยู่เย่ และผู้เฒ่าสู้สามคนเท่านั้นที่ยังสามารถต่อต้านได้อย่างยากลำบาก แต่ชัดเจนว่าไม่อาจต้านทานเอาไว้ได้นานนัก ในยามนี้ ด้านนอกปราสาทได้ปรากฏเสียงที่ผิดแผกออกไปขึ้น ประกายกระแสไฟฟ้าและสายลมพันพุ่งทะยานมาจากขอบฟ้า พลังของมันน่าสะพรึงพรึง ตามมาด้วยเสียงฟ้าคำราม ผู้เฒ่าสู้ ทุกคนไม่ต้องกลัว เด็กหนุ่มผู้มาใหม่มีเรือนผมสีน้ำเงินพลิ้วไหว เบื้องหลังมีปีกวายุอัศนีคู่หนึ่ง ที่ส่องประกายระยิบระยับ สร้างเสียงหวีดหวิวของสายลมและเสียงครืนครางของสายฟ้า ไอสวรรค์วายุอัศนีในฟ้าดินตอบสนอง ราวกับว่าเทพแห่งสายฟ้าได้จุติลงมาบนโลก ปีกวายุอัศนีบนแผ่นหลังของเจ้าเฟิงจางหายไป ในฝ่ามือปรากฏกลุ่มพลังสายลมและสายฟ้าสีเขียวเข้ม ที่มีกลิ่นอายน่าหวาดกลัวขึ้น พายุอัศนี กลุ่มสายลมและสายฟ้านั้นแปรเปลี่ยนเป็นรูปน้ำวนก่อนจะขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่ใจกลางคือช่องว่างที่ไร้ก้นบึ้ง ล้อมรอบไปด้วยพายุขนาดยักษ์ ตามมาด้วยกระแสไฟฟ้าที่แล่นเปรี้ยรอบๆมุ่งตรงไปเบื้องล่าง เร็วกว่าที่คิดไว้เสียอีก เจ้าหอโครงกระดูกตกใจ แต่ทว่าไม่ได้รู้สึกแปลกใจ มืออีกข้างของเจ้าของหอโครงกระดูกปรากฏแส้โครงกระดูกสีทองเงินขึ้น ประกายแสงสีดำปรากฏขึ้นพร้อมกับแรงสั่นสะเทือน สร้างเปลวเพลิงสีม่วงแดงขึ้นในอากาศ ราวกับเปลวเพลิงของมังกรกระดูก เข้าปะทะกับพายุอัศนีเหนือศีรษะอย่างรุนแรง พายุอัศนีและเพลิงมังกรกระดูกเข้าปะทะกัน พลังรุนแรงมหาศาลทำให้ค่ายกลของปราสาทสั่นสะท้านเล็กๆ ไอเด็กนี่ได้ครอบครองมรดกอันใดกัน มีพลังฝึกตนเพียงแค่ขั้นนายเหนือแถระดับต่ำ แต่ทว่ากลับมีพลังต่อสู้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ สีหน้าของเจ้าของหอโครงกระดูกเคร่งเครียดขึ้น แส้สีทองเงินในมือส่องประกายสีดำขยับเคลื่อนไหวราวกับมังกรกระดูก วายุอัศนีผ่านภา เจ้าเฟิงสะบัดมือข้างหนึ่งลง คมดาบวายุอัศนีแหลมคมสีเขียวเข้มยาวหลายฟุต ส่องประกายอยู่กลางอากาศ พร้อมกับเสียงคำรามของสายฟ้า มุ่งตรงไปยังร่างของเจ้าหอโครงกระดูก เจ้าหอโครงกระดูกรู้สึกตัวอยู่ก่อนแล้ว ควบคุมธงสีดำให้กดดันคนเบื้องล่างเอาไว้ อีกมือวาดแส้กระดูกเข้าปะทะกับจ้าวเฟิงตรงๆ กระบวนท่าวายุอัศนีผานภานี้ของจ้าวเฟิง พลังของมันสามารถฆ่าชีวิตของผู้ฝึกตนขั้นนายเหนือแท้ระดับสูงได้ แต่ทว่ากลับถูกแส้ของเจ้าของโครงกระดูกทำลายลงได้โดยง่าย ขอบเขตจิตวิญญาณของเจ้าหอโครงกระดูกลึกล้ำ หนึ่งคำพูดดูดดึงพลัง ราวกับว่าตนเองเป็นตาพายุของไอสวรรค์ นับว่าคล้ายคลึงกับระดับของลู่เทียนอี้ในซากปรักหักพังสือเฉิง เป็นระดับของขอบเขตแก่นก่อกำเนิดจริงๆ เพียงแต่ร่างกายของเจ้าหอโครงกระดูกนี่อ่อนแอ ไอสวรรค์ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทำให้สามารถใช้พลังได้เพียง สามถึงสี่ ส่วนเท่านั้น เจ้าเฟิงเปิดดวงตาเทพเจ้า ล่วงรู้ทุกรายละเอียดบนร่างของเจ้าหอโครงกระดูก ความจริงแล้วด้วยเนตรสวรรค์ที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้า เจ้าเฟิงก็ได้คาดประเมินเจ้าหอโครงกระดูกเอาไว้แล้วในระดับหนึ่ง แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น ในขณะที่เจ้าหอโครงกระดูกกำลังไล่ตอนพวกผู้อาวุโสไป ชางอยู่เย่ ผู้เฒ่าสู้และยอดฝีมือในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงคนอื่นๆ ก็ยังสามารถแบ่งพลังออกมาปะทะกับเจ้าเฟิงได้ ดูเหมือนว่าการโจมตีทั่วไปยังยากที่จะจัดการเขาได้ ระดับของขอบเขตแก่นก่อกำเนิด สามารถดูดกลืนช่วงไอสวรรค์ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่สิ่งที่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงจะสามารถเทียบเคียงได้ เจ้าเฟิงเข้าใจอย่างชัดเจนไม่ได้รู้สึกคาดไม่ถึง หลังจากที่ออกจากการปิดด่านฝึกตน พลังดวงตาของเจ้าเฟิงก็วิวัฒนาการ ความเข้าใจในมรดกเพิ่มมากขึ้น โดยปกติแล้วพลังต่อสู้ของเขาสามารถอยู่ในระดับของขั้นนายเหนือแท้ระดับสุดยอดได้ และหากระเบิดพลังออกอาจจะมีพลังเทียบเคียงกับขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตก่อกำเนิดได้ แต่ทว่าสิ่งที่ก้าวหน้ามากที่สุดของเขากลับไม่ใช่เรื่องนั้น แผ่นหลังของเจ้าเฟิงพลันปรากฏปีกอัศนีวายุผ่าออก ภายใต้การกระพือเล็กน้อย ในเวลาหนึ่งถึงสองลมหายใจก็สามารถล่าถอยไปได้ห่างกว่าหนึ่งลี้ จากนั้นร่างของเด็กหนุ่มจึงหยุดยืนนิ่ง เรือนผมสีน้ำเงินพลิ้วไหวในอากาศ สีสันของมันพลันแปรเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงพลังดวงตางั้นเหรอ เจ้าหอโครงกระดูกเผยความตื่นตะลึงออกมา หลังจากผ่านไปครึ่งลมหายใจ ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงก็เปลี่ยนไปเป็นสีเขียว ดวงตาซ้ายสีเขียวนั้นราวกับนรกอันไร้ก้นบึ้ง แรงกดดันของพลังดวงตาที่น่าหวาดผวาแพร่กระจายออกอย่างไร้ที่สิ้นสุด ในยามนี้แรงกดดันพลังจิตของเจ้าเฟิงได้หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งทะลวงผ่านสามสวรรค์ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงไป ดวงวิญญาณที่แข็งแกร่งเพียงนี้เข้าใกล้ขั้นผู้สูงศักดิ์ เจ้าหอโครงกระดูกพลันเปลี่ยนสีหน้า จิตใจสั่นไหวกระวนกระวาย แม้ว่าในยามที่รุ่งโรจน์เขาจะเป็นผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิด พลังวิญญาณเองก็อยู่ในระดับของผู้สูงศักดิ์ ทว่ายามนี้เขาอยู่ในสภาวะอ่อนแอ ดวงวิญญาณเองก็ด้อยกว่าในยามที่อยู่ในช่วงสมบูรณ์พร้อม ในยามนี้เจ้าเฟิงได้ใช้วิชาดวงตา ในเสี้ยววินาทีก็ใช้ออกรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมถึงสองเท่าตัว เพลิงวายุอัศนีเนตรเทพเจ้า ดวงตาซ้ายสีเขียวที่ราวกับนรกอันไร้ก้นบึ้ง ปรากฏแสงสีเขียวเข้มส่องประกายวาบ มันกระทั่งเริ่มมีสีม่วงอ่อนจางปะปนขึ้น เพลิงวายุอัศนีสีใสในรูปลักษณ์ของมังกรราวกับทะลวงผ่านมาจากอีกมิติ เสียงคำรามของสายฟ้าดังก้อง พุ่งจู่โจมร่างของเจ้าหอโครงกระดูก เจ้าหอโครงกระดูกส่งเสียงครางออกมา ร่างกายถูกเปลวเพลิงวายุอัศนีระเบิด สายฟ้าวิ่งผ่านอาละวาดไปพร้อมกับสายลม ที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือ มันสามารถทะลวงผ่านไปยังดวงวิญญาณได้ พลังวิญญาณของเจ้าเฟิงเหนือกว่าขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิด อยู่ในระดับของผู้สูงศักดิ์ วิชาดวงตาของเขาสะท้อนให้เห็นถึงระดับของดวงวิญญาณของเขาอย่างชัดเจน การโจมตีด้วยดวงตานี้ได้สร้างความเสียหายรุนแรงให้แก่เจ้าของหอโครงกระดูก เจ้าหอโครงกระดูกสมองว่างโล่ง ม่านราตรีวิญญาณ ด้านล่างถูกแรงกระชาก จนแตกสลายด้วยพลังดาบสีแดงสดน่าหวาดกลัวสองสาย เศษดินแห่งจันทราชาติตายซะเถอะ ผู้อาวุโสไปและชางอยู่เย่ส่องประกายคมดาบแหลมคม มุ่งตรงไปจู่โจมเจ้าหอโครงกระดูกตรงๆ จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามหลายคนนอนดึกมากๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากมินจังกะละมังหม้อค่ะ